นักข่าวที่จังหวัดสกลนครเขาก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันค่ะ ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครค่ะทอดผ้าป่าสามัคคีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและอุทิศส่วนกุศลให้กับนักข่าวที่ล่วงลับเนื่องในวันนักข่าวประจำปี 2567 ค่ะ ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเทปูนหน้าศาลาพระพุทธเจ้า5พระองค์ที่วัดประชานิยมจันทรารามบ้านดงสมบูรณ์หมู่ 10 ตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคม 2567 ค่ะและเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนักข่าวที่ล่วงลับไปแล้วโดยมีนายนิยมเวชกามาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีคนที่ 1ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะทอดถวายให้แก่พระอธิการนิสัยอภินันโทเจ้าอาวาสวัดประชานิยมจันทรารามโดยมีนายเสวตจันทพรหมประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครนำสมาชิกร่วมพิธีค่ะ
ทั้งนี้ด้วยคณะสงฆ์วัดประชานิยมจันทรารามและชาวบ้านบ้านดงสมบูรณ์หมู่ 10 ตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครมีความประสงค์ที่จะเทปูนหน้าศาลาประดิษฐานพระพุทธเจ้า5พระองค์เพื่อปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธส่งเสริมอัตลักษณ์ในท้องถิ่นแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนโดยในวันที่ 5 มีนาคมซึ่งเป็นวันนักข่าวชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครนะครับจึงได้มีมติจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีถวายแก่วัดและก็นำเงินส่วนหนึ่งนะครับจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับฟื้นฟูช่วยเหลือคนพิการจำนวน1เครื่องครับ